สวัสดีค่ะลุงเองค่ะ วันนี้ลุงจะมาแนะนำนะคะ เมื่อวานเราได้เคาะสนิมนะคะ มาทดลองทำขนมเข่งของเรานะคะ ขนมเข่งของเราจะมี2แบบนะคะ แบบที่1คือแบบข้าวเหนียวดำนะคะ ส่วนผสมก็คือจะมีแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แป้งข้าวเหนียวขาว แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวหัวกะทินะคะ แล้วยังใส่น้ำมะพร้าวลงไปใน ส่วนผสมด้วยนะคะ โดยการนวดน้ำคลุกเคล้านะคะ และยังต้อง กรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะนึ่งมานะคะ นี่1วันนะคะ ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ จะมีรสชาติความหอมนะคะ ของน้ำมะพร้าว แกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ จะทานให้ดูเลยค่ะ เคี้ยวลงไปก็คือมีความเหนียวนุ่มนะคะ มีความหอมนะคะ หอมน้ำมะพร้าว หอมหัวกะทินะคะ แต่ไม่หวานเกินไปนะคะ นี่เราไว้1วันนะคะ โดยไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ วางไว้โต๊ะกินข้าวแล้วครอบฝาไว้นะคะ ก็ยังเหนียวนุ่มไม่แข็งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ แป้งธรรมดานะคะ ก็คือใส่หัวกะทิ แป้งข้าวเหนียวขาวนะคะ มีหัวกะทิ มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีน้ำ มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะ ก็คือวันเดียวเหมือนกันนะคะ ทำพร้อมกันนะคะ ก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวจะ แกะให้ดูนะคะ ก็ร่อนอยู่นะคะ นี่นะคะ จะทานให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็ยังเหนียวนุ่มนะคะ ไม่แข็งนะหน้าก็ยังไม่แข็งนะคะ ก็จะมีความหวานหอมนะคะ หอมน้ำมะพร้าวนะคะ ก็ หวานของ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ ขนมเทียนไส้เค็มนะคะ แป้งก็คือรสชาติเดียวกับขนมเข่งข้าวเหนียวดำนะคะ ส่วน ตัวไส้ก็จะมีความหอมนะคะ เค็มเผ็ดหวานนะคะ กลมกล่อมนะคะ เมื่อทานไปกับ เนื้อแป้งนะคะ ก็ยังมีความเหนียวนะคะ ข้างหน้าก็ แข็ง ข้างหน้าของไส้ก็จะมีความ แข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนลมนะคะ แต่เราไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เราก็วางไว้โต๊ะกินข้าวแล้วฝาชีครอบนะคะ 1วันก็ยังไม่แข็งนะคะ เราจะแกะให้ดูนะคะ แล้วเราจะทานให้ดูนะคะ กัดเข้าไปค่ะ ตัวไส้ก็จะมีความเค็ม หวานหอมนะคะ เนื้อก็ยังเหนียวนุ่มอยู่นะคะ สนใจก็สั่งเราได้นะคะ 0623933289 0632219782 นะคะ ปิดรับออเดอร์ที่ 23 นะคะ มกราคมนี้นะคะ เพราะว่าวันไหว้คือ 28 มกราคมนะคะ เราก็จะทำการจัดส่งก็คือทำวันศุกร์ส่งวันเสาร์อาทิตย์เพื่อให้ถึงลูกค้าภายในวันจันทร์นะคะ เพราะวันอังคารก็สามารถไหว้ได้เลยค่ะ สนใจก็เบอร์ดังกล่าวนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ